เผยเรนเดอร์ iPad mini หก โชว์ดีไซน์ไร้ปุ่มโฮม มี Touch ID พร้อมรองรับ Apple Pencil สอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายคนรอคอยเลยนะครับสำหรับ iPad mini หก ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone สิบสาม Series ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ ล่าสุดนักออกแบบที่ใช้ชื่อว่า มิเชลมา ได้ทำภาพคอนเซปต์เรนเดอร์ของ iPad mini หก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากข่าวลือที่เผยออกมาจากคอนเซปต์ที่ว่านี้ครับ โดยเรนเดอร์ iPad mini หก ที่เผยมานี้จะมีดีไซน์แบบใหม่ที่คล้ายกับ iPad Air สี่ คือไร้ปุ่มโฮมบนหน้าจอ และมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น แปดจุดสี่ นิ้ว เป็นแบบ Liquid Retina Display ด้วยครับ ส่วนที่ปุ่ม Power จะมีดีไซน์คล้ายกับ iPad Air สี่ และมีเซ็นเซอร์สแกนลายมือหรือ Touch ID อยู่ที่ปุ่ม Power อีกด้วยครับ และน่าจะรองรับปากกา Apple Pencil ด้วยครับ ซึ่งในเรนเดอร์นี้ใช้คำว่า Apple Pencil รุ่นที่ สาม ที่มีรูปทรงเดียวกันกับ Apple Pencil สอง แต่ขนาดเล็กลง และสามารถเชื่อมต่อและชาร์จแบตเตอรี่ได้ในแบบไร้สายที่ตัวเครื่อง iPad mini หก โดยตรงเลยครับ ส่วนสเปคตามข้อมูลก่อนหน้านี้ระบุว่า iPad mini หก จะใช้ชิปเซ็ต Apple เอ สิบสี่ Bionic ตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน iPad Air สี่ หรือ iPhone สิบสอง นั่นเองครับ และจะมีความจุให้เลือก สาม ความจุด้วยกันคือ รุ่น รอม หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ พร้อมทั้งมีสีให้เลือกมากถึง ห้า สี แบบเดียวกันกับ iPad Air สี่ คือ Silver Space Gray Rose Gold Green และ Sky Blue ครับ เอาละครับ iPad mini หก จะมีรูปร่างหน้าตานี้จริงหรือไม่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ